ข้าเป็นเพียงกระบี่เล่มหนึ่ง ที่ใช้เพื่อฆ่าฟันเท่านั้น ชักกระบี่เพื่อปุจฉา เหตุใดถึงเป็นวิถีที่ข้าต้องการ จะมีความผิดได้อย่างไร หากภายใต้กระบี่หวังเฉวียนสรรพชีวิตทั้งหลายไร้ที่พักพิง งั้นนักรบภาคีหนึ่งปราณจะมีความหมายอะไร
กุ้ยออก หวังเฉวียนฟู่กุ้ย
ท่านพ่อ ข้าขอโทษ
命运下起了一场大雪，无望的厮杀怎么结？
ขุนเขาทารานับหมื่นพัน เจ้ายินดีจะไปดูเป็นเพื่อนข้าหรือไม่
一点余温打开心的边界。踏过了多少苦苦落叶，共看一场残。